The Cover เหมือนขั้นเทพ
หรือฉันเองที่ผิด
โอ้ย
ผมเองจะขออนุญาตไม่คอมเมนต์เพราะว่าถ้าผมคอมเมนต์เดี๋ยวจะรู้
ร่วมลุ้นรางวัลไปกับการชมรายการ The Cover เหมือนขั้นเทพ ด้วยการตอบคำถามว่าท่านชื่นชอบผู้แข่งขันท่านใดและเพราะเหตุใด ส่ง SMS มาที่ 4777222 เพื่อลุ้นรับโทรศัพท์มือถือ AIS Lava Iris 750 สัปดาห์ละ 5 รางวัล
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Cover เหมือนขั้นเทพ วันนี้เปิดตัวพร้อมกันไปเลย เพราะว่าวันนี้เราเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะฮะผู้ที่
ค่ะ
cover เหมือนขั้นเทพพี่เสกโลโซจะเป็นใครนะฮะตอนนี้เราได้ผู้ที่เข้าชิง2ท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โทษนะคะโทษนะคะ
อะไรฮะท่านนั้น
คือคุณขยับชุดชั้นในข้างในหรืออะไรคะ
ทำไมฮะ
ผมมากับศิลปินร็อก
ต้องเป็นร็อก
ผมต้องเป็นแบบร็อกเท่ๆปวดใจดังไฟสูง
โอ้ย ร็อกตรงไหน
ขอโทษแทนด้วยนะคะ
อ่ะพี่เสก
ครับ
วันนี้รอบชิงชนะเลิศแล้วนะฮะในฐานะที่พี่เสกเนี่ยเป็นศิลปินขั้นเทพนะฮะอยาก
โอ้ยอยากกันนั้นเลยฮะ
ต้องขั้นเทพพี่เสกเพราะสุดๆมีคนจะมา cover พี่นี่ยากมาก
เป็นศิล ปินขั้นน้อยได้ไหมฮะ
ขั้นน้อยอะไรบ้างที่น้อย้ฮะ
น องพี่เทพไงฮะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
น้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่เคยเห็น นี่ไม่จดว่าเราจะไม่เล่น
จด
เพราะว่าเงียบทีเลย
ไม่ท็อปยิ่งกว่าพี่อีกอะ
เฮ้ยเราเองพี่เสก
ดี
แนะนำหน่อยสินี่ลันลามากเลย เอกลักษณ์ของผู้ที่จะมา cover ศิลปินขั้นเทพแบบพี่เสกเนี่ยต้องเป็นยังไงโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
ก็เดี๋ยวผมซ้อมไปแล้ว
ซ้อมไปแล้ว
ผมซ้อมไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้
อ่า เดี๋ยวเราขอ cover ตามเขาดีกว่า
ได้
ได้
นะฮะ
พวกเราถนัด cover อีกแล้ว
ใช่
พร้อมไหมครับ
Yeah.
หรือฉันเองที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขา หรือเธอหูเบา จึงทำให้เราบาดหมางให้คิดแยกทาง กันไป อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชาย วันซ้ำเพราะเธอจะลาจาก
โอ๊ย โอ๊ย อะไร
ไม่สิ่งที่จะมีอย่างนี้เมื่อกี้เห็นน้องๆเขาใช่ไหม
ฮะ ฮะ
เขาแบบว่าเวลาเขาทำท่าทางแบบนี้ก็ต้องแสดงให้เหมือนจริงด้วย มันต้องมี feeling เข้าไปต้องมี
Inner
inner ด้วย
ถือว่านี่คือเอกลักษณ์นะฮะที่พี่เสกเนี่ยโชว์ให้กับผู้แข่งขันของเราได้ดูกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไปดูดีกว่านะฮะว่าเส้นทางของผู้แข่งขันท่านแรกนะฮะกว่าที่เขาจะก้าวเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ
ก็เลยมาร้อง
ผมรู้สึกยังไงแหละครับที่ผ่านเข้ารอบรู้สึกดีใจครับเพราะว่าเป็นพี่เสกนี่ก็เป็นไอดอลมานานแล้วก็ชอบมานานตั้งแต่เด็กๆเลยครับเข้ามานี่ต้องสู้ครับเอาให้ได้เพื่อพี่เสกด้วยผมเองด้วย
หรือฉันเองที่ผิด
สำหรับคอนเสิร์ตรอบมินิในรอบนี้อะครับ ต้องสู้ครับแล้วก็ผมเป็นคนชอบ entertain ชอบความสนุกความเร้าใจชอบหวานนะฮะ ต้องดูในนั้นนะครับ
เอาละครับเรามาเริ่มการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกันเลยดีกว่านะฮะไปพบกับผู้แข่งขันท่านแรกนะฮะคุณเอกครับ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมแต่ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแค่ตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร โอ้ย yeah สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดูให้รู้ให้คิดก่อนจะจากฉันไป ลองคิดลองดูให้ดีสักหน่อย แล้วค่อยบอกลาจากกันไป ลองทบต้องดูให้ดีในหัวใจ ยังรักฉันไหมคนดี หรือฉันเองที่ผิด ที่คิดมีใจกับเขา หรือเธอพูดเบา จึงทำให้เราบาดหมางคิดแยกจากกันไป อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะเธอมันลาจาก อะไรเหรอคะ
คุณเอกโอ้ย ถามความรู้สึกหน่อย
ครับ
รู้สึกไงบ้างที่เราก้าวมาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็น2คนสุดท้ายนี้
ก็มีไว้หวังไว้นิดๆครับ
หวังนิดๆ
ครับขอบคุณพี่ท็อปด้วยครับที่เชียร์มาตลอด
พี่ท็อปทำไมถึงเชียร์คุณเอกตลอดเลย
ต้องบอกว่าข้างในเขาจริงๆเขาเป็นคนตลกนะเขาเป็นคนสนุกนะฮะแล้วก็ความเป็นบุคลิกที่เป็นตัวตนของคุณเสกเขาเป็นคนเท่มีเสน่ห์เขา charming มากในการจะร้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในการที่คุณยอมสละตัวของคุณแล้วก็พยายามจะ เขาเรียกว่ามาสวม ความเป็นเสกโลโซเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันอยู่กันคนละขั้วเลยนะ ซึ่งวันนี้คุณทำได้ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ทำให้เราประทับใจในพัฒนาการแล้วก็ความพยายามของคุณเอกค่ะ
ผมเองตั้งแต่ดูคุณมาตั้งแต่เทปวันแรกนะผมคิดว่าคุณยังไม่มาถึงวันนี้ แต่ว่าก็แล้วก็พัฒนามาจากเคยเป็นตลกตลกอะตอนนี้แบบรู้สึกเท่ขึ้นมานิดหนึ่งก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเทปที่ผ่านมามาก
ขอบคุณพี่เสกครับ พี่ปิงฮะ
ก็อย่างที่ทุกคนก็พูดมาก็โอเคแล้วแต่ก็เข้าใจอยู่อย่างนึงนะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ 4 แล้วแล้วเป็นวันรอบชิง
รอบชิงแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เอกมีเอกจะต้องปล่อยออกมาให้หมดเลยแต่ว่าพอถึงเพลงเร็วเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนแบตอยู่อ่อนลงอะแบตของเอกอะค่อนข้างที่จะแผ่วลงนิดนึงมันก็เลยทำมาไม่ได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องของเพลงเร็วอ่ะฝากไว้เท่านี้ละกัน
ขอบคุณพี่ปิงครับ อ่ะกรรมการสามท่านนะเก็บคะแนนไว้ในใจก่อน เราจะให้คะแนนในช่วงท้ายของรายการนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าคุณยังมีคู่ชิงหนึ่งคนนะฮะเขาก็คือคุณโอนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราพักสักครู่
ครับ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือน
ผมเองจะขออนุญาตไม่คอมเมนต์เพราะว่าถ้าผมคอมเมนต์เดี๋ยวจะรู้ว่าใครชนะ
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 AIS
The Cover เหมือนขั้นเทพ